นี่คือภาพการเตรียมตัวและท่าทีของคณะทำงานประเทศไทยที่จะไปประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ rio+20 ในวันที่ 20-22 มิถุนายนนี้ที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลซึ่งมีประเด็นหลักอยู่ที่เศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาที่ยั่งยืนและขจัดความยากจน
เป้าหมายของการประชุมครั้งนี้มีอยู่ 3 เรื่องนะครับ 1 เป็นการ เขาใช้คำว่า renew ผมไม่รู้จะแปลว่าอะไรเลย เรียกว่าสร้างฟื้นพันธะทางการเมืองแล้วกันนะครับ ให้ผู้นำทางการเมืองมาช่วยกันทบทวน แล้วก็ให้คำมั่นว่า จะทำเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปกันอย่างไร อันที่ 2 มาประเมินความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งพูดกันไว้เมื่อตั้ง 20 ปีที่แล้วนะครับ มันไม่ค่อยก้าวหน้ามากนักอย่างที่เรารู้นะครับ จะดูว่าเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร งานเดียวกันมันก็จะมีปัญหาใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ
โดยมีร่างเอกสารผลลัพธ์ของการประชุมชื่อว่าอนาคตที่เราต้องการ The Future We Want และในร่างผลลัพธ์การประชุมได้ระบุว่าเศรษฐกิจสีเขียวเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งข้อถกเถียงเกี่ยวกับเครื่องมือดังกล่าวนั้นสหภาพยุโรปมีจุดยืนในการสนับสนุนเรื่องนี้ แต่ก็เน้นความสำคัญเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ จึงมีการเสนอแนวคิดภายใต้ชื่อการเติบโตสีเขียว และมีการเสนอให้กำหนดเป็น Global Green Economy Roadmap ส่วนประเทศที่กำลังพัฒนานั้นก็เห็นความจำเป็นและความสำคัญต่อการปรับเปลี่ยนแนวคิดไปสู่เศรษฐกิจสีเขียวเช่นกัน แต่ก็มีท่าทีหวาดระแวงว่ากลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วจะนำแนวคิดนี้มาใช้เป็นเครื่องมือกีดกันทางการค้ารูปแบบใหม่ และจำกัดการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศกำลังพัฒนา ซึ่งดูเหมือนจะไม่เป็นธรรม ขณะที่ประเทศไทยเองก็มีจุดยืนไม่ต่างกับชาติอื่น คือแนวคิดดังกล่าวต้องไม่เป็นมาตรการบังคับ มีความยืดหยุ่น สามารถกำหนดนโยบายของประเทศเองได้ และไม่ใช้เป็นเงื่อนไขในการกีดกันทางการค้า
ท่าทีของไทยณขณะนี้ ก็ยังเป็นท่าทีร่วมกับกลุ่ม G77 นะครับ ที่อยู่ในกรอบตอนท้ายของหน้าเอกสารที่หน้าที่ 4 นะครับ การ กำหนดแนวทางเรื่อง G77 ต้องไม่เป็นแบบ one size fit all นะที่เมื่อกี้ได้กล่าวถึงต้องยืดหยุ่น ต้องนำไปสู่การสร้างความสมดุลระหว่าง 3 เสาหลัก นะครับ แล้วก็ต้องไปเป็นไปตามกรอบของ Rio Principle โดยเฉพาะหลัก CBDR ที่เมื่อกี้ได้อธิบายความไปแล้ว แล้วก็ไม่ใช้เป็นเงื่อนไขกีดกันทางการค้า ก็เป็นท่าที ระมัดระวังตัวรับแนวคิดนี้ได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขแบบนี้
หากการประชุมrio+20 สามารถหาข้อยุติและจะทำเอกสารผลลัพธ์การเจรจาออกมาได้เป็นผลสำเร็จประเทศไทยคงต้องมีการทบทวนทิศทางการพัฒนาประเทศว่าอยู่บนเส้นทางการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือไม่ รวมทั้งต้องมีการกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อดำเนินงานตามกรอบแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียว พร้อมทั้งต้องสร้างความเข้าใจและกำหนดความหมายแนวคิดเศรษฐกิจสีเขียวให้สอดคล้องกับสังคมไทยให้ได้กมลเนตรมีชัย สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน